เพื่อการสมัครเป็น
จิตอาสา
สมาชิกของจิตอาสา
ทำสกู๊ป น่ากลัวเหมือนกันเนาะ
โรงเรียนมันก็ใหญ่ดูถ้าไม่รู้ ไม่ค่อยชัดนะ
ป้องกันและควบคุม โรคมะเร็งในวันนี้ ผมขอกราบเรียนความเป็นมาและวัตถุประสงค์ของการจัดประชุมพอเป็นสังเกตดังนี้ โรคมะเร็งมะเร็ง โดยเน้นการป้องกันและควบคุมโรคมะเร็งที่พบบ่อยดำเนินการและแผนที่ได้กำหนดไว้ แต่เนื่องจากวิถีชีวิตในปัจจุบันได้เปลี่ยนแปลงสถาบันมะเร็งแห่งชาติร่วมกับหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน ได้เคยจัดทำแผนป้องกัน